ตอนที่4นิทานเสียงเรื่องอย่าถามหารักเพราะหัวใจอยู่ที่ปลายทาง ตอนที่4ภาคพิเศษ การลงมาจุติในกรณีพิเศษของพญาเพชรพัชรล่า สำนักข่าวแดนเนรมิตอสุจิมาร ขอเสนอข่าวดีสำหรับชาวนาคโลกที่มีความต้องการอยากจะอพยพย้ายถิ่นฐานไปอยู่สวรรค์ชั้นอนาคามีผีน่ารัก อวตารนาคราชท่านเพชรชลล่า นาคาขี้โม มานำเสนอข่าวดี ดิฉันนาคินีแมงโมบินว่อนขอนำเสนอไลฟ์โค้ชหน้ามน น้องนาคีหน้าอุกาบาตขี้โม้ชิบหาย จอมแต่งนิยายขี้โม้จนโลกระบือสาวกลัทธิโยตาเหล จบวิชานางมารแบ่งภาคอวตารสามารถแปลงร่างเป็นนางฟ้าหน้าผีนาคน้อยเริงร่าน ขอนำเสนอไลฟ์โค้ชคนดังค่ะซึ่งก็คือท่านเพชรดีกรีชื่อจริงก็คือท่านเพชรชลล่าสามีของนางยักษ์สามตาชะเอิงเอย ข่าวดีข่าวดีพลาดไม่ได้สำหรับชาวนาคราชตอนนี้ทางสำนักงาน อนุตตระ ดอกท้อดอกทองเสนอหลักสูตรพิเศษนาคานาคีผู้ได้รับหน้าที่พิเศษจากพระศรีสะเกษอริยะเมตไตรชัยโยโหฮิอโชเดะฮิฮิคิคิอิคึอิคึ ตามปกติแล้วพญานาคนั้นบวชไม่ได้ แต่ นาคาขี้โม้ท่านเพชรดีกรีกล่าวว่าเรานั้นพิเศษกว่าใครเพราะเราได้รับมอบหมายภารกิจพิเศษมาจาก จอมมารบูเรานั้นตัวเรานี้นั้นเป็นเพื่อนกับท่านเทพนาจาซึ่งเป็นเด็กในสังกัดเจ้าแม่กวงอิมเจ้าสำนักผลิตครีมโสมไข่มุกสูตรพิเศษใช้แล้วหน้าเด้งเต่งตึงเด้งดึง เราเป็นหลานของท่านเจ้าแม่กวงอิงสำนักผลิตครีมไข่มุกตอนเราเกิดนี้เราพิเศษกว่าใครเนื่องจากมีท่านปู่พุทธชลล่าและท่านปู่ศรีสุทธยะมาเป็นหมอตำแยทำคลอดเรานั่นเองตอนเด็กๆนั้นเราเรียนจบ อนุบาลนาคน้อยเริงร่านเราจบวิชาโดดเด่นโดยเฉพาะวิชาดักควายจากสถาบันหลอกควายได้ทั้งฝูง ท่านเพชรดีกีจะมาสอนชาวนาคราชในนาคโลกทั้งบาดาลทั้ง7ชั้นในวิชาอนาคามีศึกษาซึ่งเหล่านาคราชทุกสีทุกชนชั้นสามารถย้ายถิ่นฐานไปอยู่สวรรค์ชั้น7ได้แถมจะมีวิชาพิเศษนั่นก็คือวิชาการแยกร่างและวิชาการฟิวชั่นโดยวิชานี้ ท่านเพชรดีกรีได้เรียนมาจากทรงโงกุลและท่านเบจิต้าสำหรับวิชาฟิวชั่นนี้จะมีปรมาจารย์เบจิต้ามาสาธิตให้ดูเป็นพิเศษ ไลฟ์โค้ชเพชรดีกรีเรียนจบหลักสูตรการบรรลุจุดสุดยอดอีคือวิชานี้เป็นวิชาที่เรียนมาจากอนาคามีอวอร์ด พอบรรลุแล้วเนี่ยจะสามารถเข้าถึงจุดโซเดมาคอมโซเดมาคอมโสดาบ้าโสดาบัน ต้นฉบับ วิชานี้เป็นวิชาเก่าแก่ของนาคาอโคยทลนงสีเชื้อตำรับการขึ้นสวรรค์ชั้นที่เสร็จ โดยจะมีไลฟ์โค้ชพิเศษนั่นก็คือ อัญญามณีผีบ้าพระนางอัญญามณีนี้เป็นเมียมโนของท่านเพชรชลล่านั่นเองผู้ที่สอนวิชานี้ก็คือ นาคีสากยมุนีกระเบื้อกระบือ พระนาม ที่ใช้ในการเป็นครูนั่นก็คือท่านเพชรดีกีอันทโอฬารอสุจีนีนาคาที่อวตารไม่ได้แต่กูโม้เก่ง ส่วนเมียมโนของท่านนี้ก็ ขี้โม้หนักกว่า ขี้โม้จนจบสำเร็จมาจากโรงพยาบาลบ้าเมียมโนของท่านนี่เพิ่งหลุดมาจากโรงพยาบาลบ้าเคยสำเร็จวิชาตอแหลจากภพบาดาลอเวจีปอยเปตแม่นางผีบ้าเนี่ยมีชื่อเสียงมากในโลกนาคโลกเนี่ยแม่นางผีบ้าอัญมณีเนี่ยได้แต่งตั้งท่านเพชรดีกีให้ขึ้นเป็นโสดาบันจนทำให้มิจฉาชีพทั้งในยมโลกทั้งในนาคโลกและในภพมนุษย์เนี่ยเจอพระนางอัญมณีผีบ้าดักควายพระนางอัญมณีผีบ้าได้แต่งตั้งท่านเพชรดีกีให้เป็นพระโสดาบันจึงทำให้เกิดการดักควายไปทั้งสามโลกทั้งภพมนุษย์ภพสวรรค์แล้วก็ภพนรก เนื่องจาก พระนางได้แต่งข้อมูลตอแหลว่าท่านเพชรดีกีเนี่ยเป็นพระโสดาบันก็เลยทำให้มีการแอบอ้างชื่อท่านเพชรดีกีไปทั่วทั้งสามโลก เป็นการแอบอ้างท่านเพชรดีกีก็เป็นผัวของ นางยักษ์สามตาแล้วก็ นาคี สวยๆมากมาย ท่านก็อยู่ของท่านเฉยๆ ก็อยู่ดีๆก็มีคนแต่งนิยายให้ท่านดัง ทีเนี้ย เมื่อมีคนน่ะโดนดักควายไปคนนึงก็มีคนโดนดักควายมากมาย ก็เลยทำให้มีข่าวลือผิดๆออกมาในนาคโลกว่าท่านเนี่ยเป็นอนาคามีจิบุจิบุ ท่านเพชรดีกี ได้รับการแต่งตั้ง เป็นอนาคามิกิจิบุจิบุจากพวกพญานาคโง่ๆและตอแหล โดยแก๊งมิจฉาชีพและคณะตลกโยเลโยตาเหล หนุนเงินโปรโมทจนท่านโด่งดัง แก๊งมิจฉาชีพและคณะตลกก็ ไปเชื่อบทความตอแหล เพราะ ฝนตกขี้มูกไหลคงจังไรมาเจอกัน คนที่มีจิตใจเหมือนกันก็มักจะเข้าหากันโดยง่าย เพราะเป็นแรงดึงดูดตามกฎอายตนะดึงดูด อายตนะดึงดูดก็คือคนที่มันเหมือนกันมันก็มักจะดูดกันเนี่ย แม่นางอัญมณีพิบานี่ก็โม้ไปเรื่อยเนี่ย เพราะว่าทำงานจริงๆแล้วตัวนางก็ไม่ได้มีปริญญาอะไรหรอก พระนางอัญมณีผีบ้าเนี่ยก็ทำงานอยู่ที่คณะตลกนาคโลกเนี่ยแหละ ไม่ได้เป็น ด็อกเตอร์ด็อกแตดอะไร ท่านก็ พระนางอัญมณีผีบ้าก็ไม่ได้เรียนจบด็อกเตอร์หรอก แต่มีความสามารถในการ แต่งเรื่อง เพราะว่าทำงานอยู่คณะตลก ทีเนี้ยพอมีคนน่ะเชื่อเรื่องที่พระนางพูดเนี่ย ก็ทำให้สถานะของท่านเพชรดีกรีถูกยกระดับเป็นโซดาบ้าอาลาคามิกิจิบุจิบุ หลังจากที่ท่านเพชรดีกรีได้ขึ้นระดับเป็นโซดาบ้าอาคามิกิจิบุจิบุเนี่ย ก็ทำให้มีลูกศิษย์เนี่ยหลงผิดโง่เง่ามาเรียนวิชาการแยกร่างอวตารและวิชาการรวมร่างฟิวชั่น แบบที่ท่านโงกุลกับท่านเบจิต้าเคยรวมร่างฟิวชั่นกัน ในมหาศึกดราก้อนบอลสถานโลกที่เป็นผลงานของปรมาจารย์ อากิระโทริงาโตะ ทีเนี้ย วิชาที่ท่านเพชรดีกรีจะสอนก็มีวิชาการแยกร่างอวตารและวิชาการรวมร่างฟิวชั่น และวิชาการนั่งสมาธิเพื่อให้บรรลุจุดสุดยอดจะได้ขึ้นไปอยู่สวรรค์ชั้นที่7สามารถอพยพ สมมโนครัวได้ คนลวงโลกย่อมดึงดูดคนลวงโลกด้วยกัน มิจฉาชีพที่โดนดักควายก็จึงไม่แปลกอะไร เพราะคนที่จิตเหมือนกันก็ย่อมดึงดูดกัน เมื่อมิจฉาชีพคนนี้เชื่อในบทความโกหกก็ย่อมไปแต่งเรื่องต่อ ทำให้คนทั่วไปก็ดูออกอะว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอน ฝนตกขี้มูกไหลคนขี้โม้มาเจอกัน มิจฉาชีพเอาบทความโรคจิตไปเขียนต่อมั่วๆ พระชายาเก๊มโนหลงรักผัวชาวบ้านแถมบ้าไปฝ่ายเดียว อยากจะได้ของคนอื่นแต่ผู้ชายไม่เคยสนใจ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครรู้ประวัติพระนาง พระนางก็เข้าๆออกๆโรงพยาบาลนาคบ้าศรีธัญญา เพราะเคยแอบอ้างท่านพระเจ้าเต่าเหินฟ้า ท่านทูตพระเจ้าเต่าเหินฟ้า โดยแอบอ้างพระเจ้าเต่าเหินฟ้าเนี่ยการันตีฐานะพระชายาท่านเพชรดีกรี โดยในการครั้งนี้ก็ทำให้พระนางเนี่ยทะเลาะกันเองกับพระนางนาคินีโคกโต ซึ่งก็อ้างตัวว่าเป็นเมียท่านเพชรดีกรีที่ลีลาเด็ดดวงซะเหลือเกิน เรื่องนี้เนี่ยทำให้ โรงพยาบาลบ้าเนี่ยได้รับการร้องเรียนจำนวนมาก เนื่องจากมีคนจำนวนมากแอบอ้างเป็นเมียท่านเพชรดีกรี ทำให้ผัวมโนแค่ในนาม ผัวมโนแค่ในนามนามท่านเพชรดีกรีลีลาเด็ดสะบึ้ม ท่านก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยจับเมียมโนส่งโรงพยาบาลบ้าศรีธัญญาไป แล้วก็ออกมาชะละล่า ขอแค่ไม่เครียดก็ได้หมดทุกคน ได้หมดถ้าสดชื่น ส่วนนาคินีศรีธัญญาอัญญาสินีหน้าผีมโนฟุ้งฟิ้ง ทางคุณสุวรรณมาลีดอกทองนางนกต่อจากเว็บพนันออนไลน์ก็ติดต่อให้ไปทำงานที่แก๊งพนัน เว็บพนันออนไลน์โยเลโยตาเล ทางท่านเพชรดีกรีก็ได้รับการสนับสนุนจากชาวนาคโลกให้มาเป็นไลฟ์โค้ชสอนวิชาธรรมะธรรมะธรรมโมธรรมโมธรรมะธรรมะวิชาดีๆนี้สามารถทำให้เหล่านาคโลกเนี่ยบรรลุจุดสุดยอดขึ้นสวรรค์ชั้นที่7หลังจบหลักสูตรจะมีใบรับรองจากโรงเรียนโจโลอเวจีปอยเปตซึ่งเป็นสถาบันชั้นนำคุณสุวรรณมาลีอยากจะเชิญชวนชาวนาคโลกทุกสายพันธุ์ไปเข้าบ่อนปอยเปตเนื่องจากว่าเขมรเนี่ยมีธุรกิจบ่อนการพนันที่โด่งดังมาก ทางคุณสุวรรณมาลีอยากจะขอเรียนเชิญชาวนาคโลกทุกสายพันธุ์ทุกสีทุกชนชั้นมาสนุกสนานกันที่โรงแรมจิ้งหรีดและบ่อนที่เขมร ส่วนทางท่านเพชรดีกรีก็กล่าวว่าถึงเราจะเป็นพญานาคแต่ถ้าได้สำเร็จ วิชาดีๆ วิชาธรรมะธรรมโมเนี่ยก็สามารถย้ายภพภูมิจากพญานาค จากชาววังบาดาลใต้พิภพนาคโลกให้บรรลุโสดาบันแล้วก็สามารถเข้าถึงระดับอนาคามิกิจิบุจิบุสามารถย้ายไปอยู่สวรรค์ ชั้นอนาคามิกิจิบุจิบุได้ถ้าบรรลุหลักสูตรธรรมะธรรมโมเนี่ยชาวนาคโลกเนี่ยก็ไม่ต้องอยู่ที่นาคโลกอีกสามารถอยู่ได้ในสวงสวรรค์ชั้น7ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นพิเศษ <laughs> เป็นสวรรค์ชั้นพิเศษที่ ไม่มีจริง สวรรค์มีแค่6ชั้น สวรรค์ชั้นที่7เป็นหนังที่ทรนงศรีเชื้อทำ ท่านเพชรดีกรีเนี่ยก็จะช่วยให้ชาวนาคโลกเนี่ยย้ายไปอยู่ที่สวรรค์ชั้น7ได้ คำว่าอนาคามีแปลว่าผู้ที่จะไม่กลับมาเกิดบนโลกนี้อีก ส่วนอนาคามีกินี่ก็คือนิยายคนบ้านั่นเอง สำหรับค่าครูแล้วแต่ศรัทธา ขอแค่เลข7ตัวเท่านั้น ขอแค่เป็นเลข7ตัวเท่านั้นก็สามารถเรียนได้ทันที ที่นี่มีใบประกาศรับรองที่นี่ไม่มีการเหยียดสีผิว ขอแค่มีกระตังเท่านั้นพอ รับรองเรียนจบน้ำจะพุ่งกระฉูดถึงสวรรค์ชั้นที่7 หลังจบหลักสูตร อเวจีปอยเปตธรรมะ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  หลังจากจบวิชาอเวจีปอยเปตก็สามารถศึกษาต่อได้ที่ ชั้นเกรด2 ขั้นที่1 ธรรมะธรรมะ ขั้นที่2 โซดาโซดา ขั้นที่3 อมิกิ อมากิกิ อิคึอิคึ ทางโรงเรียนมิจฉาชีพอาชีวะแก๊งโลกทิพย์แมงโมวินวันอโชเดะร่วมกับสถาบันโจโลอเวจีบอยเปตขอแจ้งว่าเรียนจบเราจะมีใบการันตีให้ท่าน เป็นใบรับรองจากโรงเรียนสถาบันมิจฉาชีพ นาคาธิบดีโสดาบ้าโสดาบันอนามิกิ จิบุจิบุโซเดมาคอมโซเดมาคอม รับรองค่ะหลักสูตรนี้ไม่ผิดหวัง ค่าครูขอแค่เลข7หลักเท่านั้น รายงานข่าวจากนาคินีขี้โม้ตอแหลทุกบรรทัด ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ